ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องน้องสกายลูกแม่วิวด้วยนะครับ
อ่ะเร็วลูกเร็ว
มา มา มา
เห็นพ่อป่ะ
ไม่เห็น นะมา ต้องหาผ้าหาพ่อเอาผ้ามาหน่อย เนี่ยแหละ
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เร็ว
มา มาจับมือกันเร็วอ้วนเร็วอ้วน เร็วเร็ว
เร็วอ้าวเร็ว อ้าว
เร็ว
ไม่ไอ้นี่ผ้าติดอยู่ วิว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 เกือบแล้ว
มองดู เร็วลูกแม่ ทำไมล่ะ เอ๊ะ เร็วเร็ว เร็ว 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 หนึ่งสองสาม เร็ว หนึ่งสองสาม
สาม
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง หัวเราะเหรอ เร็วลูกไปเลยเร็ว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 
เร็ว แม่ มือถือขึ้นมาปะ
อ้าวไม่ได้ขึ้นมา
เฮ้ยจะคว่ำแล้ว พ่อกระเถิบลงมาหน่อยได้ปะ
แบตจะหมดแล้ว
เออพ่อกระเถิบลงมาหน่อยเออประมาณนี้ เออพ่อ
มามาเร็วเร็วมาหาตาเร็ว มาเร็ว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  เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
หนึ่งสองสาม
เร็วเร็ว
เร็วเร็ว อีกนิดนึงอีกนิดนึงเท่า
สู้สู้สู้
กายสู้สู้สกายสู้สู้
สู้ สู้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  หนักแก้ม
หนักแก้มมาเราอ่ะใช่ปะอีกนิดนึงเท่านั้นน่ะ อีกนิด
เดี๋ยวคุยดิเอ้าเร็วเลย1 2 3มาเร็ว เร็ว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 
พักก่อน
โอ้ตาดิขี้แตก
แบบมันไอ้นี่ไม่ดีอ่ะ ลูกแม่ ลูกแม่เก่งอ่ะเก่งอ่ะ พ่อเร็วๆพ่อเร็วๆเร็วอีกนิดนึงเท่านั้นอ่ะ อีกนิดนึง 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 ว่าวันนี้แหละแน่
เนี่ยเอานี่หนุนไป 1 2 3
สกายค่ะ
1
2 3
สู้สู้เร็วสู้สู้
มา
เร็วเร็ว
อีกนิดเดียวเองเนี่ยดูท่าเนี่ย
ติดหัวไหล่อ่ะส่วนใหญ่จะติดหัวไหล่มาเร็ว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  นะ
เร็วเร็วเร็ว
เขาอยากจะมาเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาอยากจะมาเนี่ย
พยายาม
เดี๋ยวเหนื่อยน้อยใหญ่ ต้องถึงอีกอ่ะ1 2 3เร็ว
มา
อ่ะมาเร็วเร็วเร็ว มา
มาหาแม่ตรงนี้เร็วมาหาแม่เร็ว
เร็ว1 2 3เร็ว
1 2 3
เร็
1 2 3เร็วอีกนิดนึงอีกนิดนึง เหนื่อยจัง มาเร็วเร็วเร็ว
สู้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 
สกายสู้สู้สกายสู้เร็ว มา มา เร็ว
ให้ก็จับมือหน่อย
มา มาสู้ๆนะลูก
สู้เนี่ยอ้าวสู้เร็วเร็วเร็ว เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว เร็ว เร็ว
เหนื่อยจังเลยทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้ ใช่ไหมอีกนิดนึงเร็ว อีกนิดเดียว เร็วแม่เป็นกำลังใจให้คว่ำมาเร็ว คว่ำมาเร็ว เร็วคว่ำมาเร็ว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  เร็วคว่ำมาเร็วลูกแม่
เร็ว สู้สู้สู้
สู้สู้สู้
สู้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 มาสู้สู้สู้มาเร็ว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  เร็วเลยเร็ว
มา สู้ๆมาจับมือก่อน เป็นกำลังใจให้มา
อ้าวเร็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 วเลยเร็วเลยเร็วเร็ว เร็ว เร็ว เร็วเลยเร็วสู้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 
แม่นี่ลุ้นใจละขาดสองสู้สู้ลูก สู้สู้ มา หันมาเร็ว อีกนิดนึงอีกนิดนึงอืดอืดอืด อืดอืด หมดแรงเลย
ให้น้ำบ้างให้น้ำ
หมดแรงเลยลูกแม่ อ๋อ อ่ะ หมดแรงหมดแรงอ่ะ กินน้ำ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 ก่อนกินน้ำก่อน กินน้ำให้พลังให้พลังเติมพลัง เติมพลังครับ
เร็ว เร็ว ให้น้ำก่อน
ให้น้ำให้น้ำ
ให้น้ำก่อน น้ำก่อน ให้น้ำก่อน อ่ะเอาออก
พอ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 
อ่ะเตรียมตัว
เอาใหม่เอาใหม่
สามเอาหนึ่งสองสามอีกนิดนึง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 วิวเรียบร้อยเอ้ยอีกนิดนึงติดแขน
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง เร็วเร็วเร็วอีกนิดนึง
จังเลย
ติดไหลอยู่หน่อยนึง สองครั้งแล้วเอารางวัลไป เร็ว ดีใจเนี่ยเฮ้ยเก่งนะเห็นป่ะเอ้ยดูดูดูดิเฮ้ย เอ้ยโอ้โหลูกดีใจดีใจเลยลูกเออโอ้โห อาจารย์ดีใจทำได้แล้วเลยลูกโอ้โหทำได้แล้วทำได้แล้วทำได้แล้วโอ้โห มันเก่งนะ มันเก่งนะ โอ้โห นะเก่งนะ อีกนิดเดียวตูดมาแล้ววิวตูดมาแล้วเอ้ยเอ้ยตูดมาแล้วตูดตูดตูด ตูดมาก่อนตูดมาก่อน คนเก่ง เก่งมากว่าวันเจย เก่งมากมาก ดูก็ทำดูทำอยู่ เฮ้ยเก่งจริงๆเนี่ย
เขิน เก่งมากเลยครับลูกแม่
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่เอาวิวแล้วเอาใหม่ โอ้ ยังไงลูก ไอ เออ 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 ยังไงลูกเอ้ย ยังไงเลยเออยังไงเลยลูกเออคนเก่งคนเก่งเก่งจริงๆนู โอ้โห เนอ โอ้โห โอ้โหโอ้โห เนอะ เนอะ ไอ้ใครอยู่ใน เออโห เออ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 น่าดูนะนี่นะ ฮะ น่าดูนะ เออเออ น่า เออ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 นะ นะน่าดูป่ะเนี่ยน่าดูป่ะฮะน่าดูนะ ฮะ เออ